สวัสดีครับกลับมาพบกับบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถ Ford Ranger นะครับรุ่น Standard XL หรือว่า cab ตัวหัวเดี่ยวนะครับยกสูงนะครับ 4 wheel นะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับราคาขายอยู่ที่ 652,000 บาทนะครับเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าสายลุยสายออฟโรดนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าบอยแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นที่นิยมของชาวฟอร์ดเลยนะครับ ก็คือตัว สกู๊ปนะครับทรงเตี้ยนะครับ เป็นทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมกับตัดเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้านะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าตัวเดี่ยวแรปเตอร์นะครับทำสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนชุดหน้าเนี่ยจะเป็นชุดหน้าเหล็กนะครับของ Hamer นะครับ ก็จะมีหูลากนะครับ สีแดงนะครับสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า สายลุยสายออฟโรดนะครับ ชอบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ ไฟหรี่และไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วนะครับ คิ้วครอบไฟหน้าให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นเพิ่มมิติให้กับตัวไฟหน้าของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยบอยใส่ในส่วนของคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะ แต่ว่าไอ้หมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะรถลูกค้าแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้ใช้เป็นยาง MT นะครับของ Maxxis นะครับ เป็น Big Horn นะครับ 764 นะครับ ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 265 70 R16 นะครับ ก็เรียกว่า เน้นลุยเน้น ปีนป่ายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านข้างเองนะครับ ก็จะเล่นลายสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับ ก็จะมีคำว่า Wildtrak สีแดงเนี่ยตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็บันไดข้างเนี่ยจะเป็นบันไดข้างของ LM นะครับ Limited นะครับ ก็ ใช้งานแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็จะล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ เพราะว่าตรงช่องเนี่ยจะเป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ให้ฟิล์มเซรามิกนะครับ แล้วก็ความเข้มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงมือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่มในส่วนของครอบมือเปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีกันสาดให้นะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับบอยก็ติดในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตรงนี้จะเป็นทรงแขนยาวนะ แล้วก็ตัวของถังน้ำมันเนี่ยก็จะครอบในส่วนของฝาถังน้ำมันให้นะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายเองนะครับ ก็จะใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ เพื่อให้ match กับตัวของชุดด้านหน้านะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับ เป็นกันชนหลังเหล็กนะครับของ Outlander นะ ก็จะมีหูลากนะครับ สีแดงนะครับ พร้อมกับตัวตุ้มบอลนะครับ ไว้สำหรับลากรถลากเรือได้ด้วย แล้วก็ ตัวของ ไฟนะครับก็จะมีไฟถอย2ฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็ยังใส่ในส่วนของครอบมือเปิดให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าเนี่ยกำลังมองหารถ 4 wheel นะครับ หัวเดี่ยวไว้ใช้แบบใช้งานในสวนในปาล์มหรือว่าไว้ท่องเที่ยวออฟโรดนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็เช่นเดิมนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add Id Line เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบอยขอฝากรถ Ford Ranger หัวเดี่ยวนะครับ 4 wheel คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็กิ้งก้างมาหากันได้นะครับ รับรองว่ามีโปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นดีๆแน่นอนครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ